เนี่ยเห็นไหมเล่นได้ เนี่ยพอซื้อโซนญี่ปุ่นนะซื้อได้ นี่โอ้โหเกมโปรดพี่เข้ม แต่มันเอามาสร้างเวอร์ชั่นใหม่เป็นเวอร์ชั่นแม่มดผีปอบ เฮ้ยมันมีโหลด Data ด้วยเหรอทำไมมันมีโหลด Data ด้วยอ่ะพี่เข้มไม่เข้าใจเลยอ่ะ ทำไมมันต้องโหลดอ่ะ ก็เราก็ซื้อเกมมาแล้วแต่มันให้โหลด โอเคใครที่ซื้อเกมมาครั้งแรกคุณต้องโหลด Data มันก่อนนะ คือเกมออนไลน์ก็ไม่ใช่เสือกมี patch กูงง <laughs> นะเพื่อนๆนะพี่เข้มงง Girl in Prayer นี่แปลว่าอะไรอ่ะผู้หญิงภาวนา อ๋อคือน้องคนนี้ก็ชื่อภาวนา ภาวนาจังสวัสดี เนี่ยโหลดค้าง 53% อีกนะ เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวมีเรื่องมึงโหลดช้าเดี๋ยวมีเรื่อง มาละ56พี่แค่ว่าธนาคารนะต้องมีเรื่องอ่ะ เออ ใช่ไหม นี่เราจะซื้อเกมของเราอ่ะแล้วแบบมันไม่ให้ซื้ออ่ะ ต้องโดนด่าแบบเนี้ย เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเล่นเกมนะเกมนี้เป็นเกมยิงลูกโป่งนะครับผม ทำไมมึงโหลดนานจังล่ะไอ้ห่านี่ นิสัยอ่ะ ไหนมาริโอโอ้พี่เข้มยังไม่ได้ซื้อมาริโอเลยคุณเอริก้าซื้อแต่เกมอื่นมาอันนี้เกมนี้ดีกว่ามันลดราคาเกมของ Nintendo มันไม่ค่อยลดนะ เกมหมาไม่ใช่หมาเกมนี้มันไอ้นี่ อ้าวมันโหลด Sound Data อีก ทำไมมันโหลด Sound Data ล่ะ นี่เกมนี้ไม่ใช่เกมหมามันเป็นเกม ยิงลูกโป่งไง นี่เป็นเกมยิงลูกโป่งเหมือนเพื่อน เกม Touhou Spell bubble นะเดี๋ยวเรามาเล่นเกม Touhou Spell bubble กันดีกว่าโอ้อะไรอ่ะ อ้าวทำไมมันมีระบบอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ อ้าวมันมี patch ด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เกมนี้มี patch ด้วยเหรอ เอ้า มันไม่ใช่เกมออนไลน์ไม่ใช่เหรอมันมี patch อะ แล้วมี solo mode mission mode แล้วก็ mission โอ้ยพี่เข้มเพิ่งรู้ว่ามีอะไรแบบนี้ด้วยแล้วแกลเลอรี่คืออะไรอ่ะทำไมมันมีแกลเลอรี่ให้ดู ไหนกดดูดิ เอ้าพี่เข้มไม่รู้ว่า ปกติพี่เข้มเล่นเกมยิงลูกโป่งมันก็ไม่ได้เป็นแนวนี้ อ๋ออันนี้คือมันเอาธีมแม่มดผีปอบมาใส่ลงไปแล้วมันก็คือเล่นเกมแนวนี้มันก็กลายเป็นแบบมีแกลเลอรี่มีอะไรด้วยเหรอ ไม่เข้าใจ ปกติพี่เข้มเล่นเกมแต่ Puzzle Bubble แต่มันเอา Puzzle Bubble มาผสมรวมกับแม่มดผีปอบ แล้วมันมีแกลเลอรี่ให้ดู อันนี้เพิ่งรู้ อ๋อ มันมี Sound Test มี character ด้วย อ๋อมี <laughs> ขาย DLC ด้วย เฮ้ยบริษัท TAITO ทำไมเดี๋ยวนี้ทำแบบนี้วะ บริษัท TAITO ร้ายมันมี DLC ปกติพี่เข้มเล่นเกม Puzzle Bubble มันไม่มีแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นเวอร์ชันนี้ของ Puzzle Bubble กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่น Main Story กัน โอ้มันมี Side Story มี Main Story เฮ้ยเนื้อเกมลึกกว่าที่คิดนะ ดูซิว่า Puzzle Bubble ในเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงอ่ะ skip ไปเลย อ๋อ นี่เดี๋ยวเรามาสู้กัน เพื่อนๆได้ยินเสียงเกมไหมอ่ะ อ่ะยังจะคุยอีก อุตส่าห์ข้ามเนื้อหามา อ่ะ อ๋อมันใจดี มันใจดี มันสอนเล่น โอ้พี่เข้มเล่นเป็นหมดแล้ว ยิงลูกโป่งอ่ะ พี่เข้มเล่นมาแต่เด็ก เอออ่ะยิง อ่ะยิงสิ อ่ะ มึงสีฟ้า มึงยิงสีฟ้าสิ มึงยิงสีแดงทำไม อ่ะยิงสีเหลือง อ่ะยิง อ่ะ เออ มันยิงอย่างนี้ ให้มันรู้ซะบ้าง โอ้โห นี่ แล้วยิงไอ้ตัวสีแดงอะสีฟ้ามันจะตกลงมา แล้วเดี๋ยวมันจะมาขึ้นฝั่งเรา เออ อันนี้คือการก่อกวนศัตรู
了解。
อะไรอ่ะ อันนี้อ่ะ ขยับซ้ายขยับขวาแล้วกดยิงใช่ไหม เอายิง อ่ะ อ่ะ อ๋อ โอ้โห
もう
ต้องสอน ต้องจับมือเล่นขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> นี่ เขาเล่นมาเป็นสิบสิบปี เกมเนี้ย พี่เข้มเล่นมาตั้งแต่ ประถม นะ เล่นมาตั้งแต่ Puzzle Bubble ภาคแรกนะ อ้าว เอ้ย ระบบมันแปลกอ่ะ อ้าว อ๋อ มันบอกว่ายิง3ทีเพดานจะถล่ม1ครั้ง เออ โอเค เพดานก็จะถล่ม เข้าใจ แล้วถล่มเกินเส้นก็แพ้ไง อ่ะ Blank Bubble Send โอเค ก็คือมันก็จะมี Blank Bubble ไปโผล่ฝ่ายตรงข้าม อ้าว อ้าว แล้วมันไม่ได้ตาย แล้วมันไม่ได้แพ้เราเหรอ พอเกินเส้นปกติมันต้องแพ้เรานะ แล้วพอมันแพ้เราเสร็จปุ๊บ มันก็จะไปสู้กับตัวละครใหม่เลย มันก็จะแพ้เราไปเลยไง อันนี้คือมันกลายเป็นมาเปลี่ยนคะแนนให้เรา แล้วมันจะคิดคะแนนแพ้ชนะยังไงอ่ะ
私をダウンさせてみろ。
อ๋อคือมันจะจับเวลาอย่างนี้เหรอ เอาละ จัดการมาริสา โอ้ไม่ยาก เกมแนวนี้พี่เข้มเล่นมาแต่เด็กแล้ว รู้หรือเปล่า อ้าว
やられた。わざとらしすぎるわよ。
ยังไง คือแม่มดผีปอบคนเมื่อกี้ชื่อมาริสาใช่ไหม
いやー、さすが白麗の巫女。
โอเคเราข้ามนะ พี่เข้ม ไม่รู้ว่ามันเอาตัวละครพวกนี้มาจากไหน เต้าหู้พวกนี้ มันมี tutorial ให้เราเล่น tutorial อีกแล้ว ให้เราสู้เลยไม่ได้เหรอ พี่เข้มก็เล่นเกมนี้มานาน อ่ะเดี๋ยวไปตีกับยายแม่มดเมลิสานี่ก่อน นางกวาดลานวัดอยู่ตอนนี้ ลิเทียมบีดเหรอ มันมีอะไรลิเทียมบีดเนี่ย อ๋อ อ๋อ เฮ้ย อะไร เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ มันมีดนตรี อ๋อ จังหวะดนตรีจะขึ้นเป็นคะแนน แล้วพอจัดการลูกโป่งได้ ลูกโป่งฟองก็จะขึ้นใส่เราอย่างนี้เหรอ
反撃ををオッケー。
เอาละ อ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค
私だもの。リズムに乗るのもお手の物よ。
อ่ะ อ๋อ เพราะพลังมัน awake แล้วก็ เป็น awakening mode โหมดตื่นรู้เหรอ เราก็จะได้จัดการคอมโบเพื่อเพิ่มคะแนน อ๋อ แล้วก็มันก็จะโจมตี ออกมาเป็นบับเบิ้ลอากาศใส่เรา
嘘でしょ。
โอ้โห อ๋อ มันมีระบบแบบนี้ ต่อไปคือ spell card อันนี้เป็นระบบใหม่ที่มีในเกมนี้เนี่ย
待たせたな。
อ่ะ
よーっと、マスタースパーカー。待たせたな。
อ๋อ ยังไง
充填完了。一気に決めるわ。
ลองใช้ spell card สิ โอ้ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเหรอ ก็คือถ้าไม่ตายแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันแบบนี้ดิ อ๋อ มันเป็นเกมที่แบบว่ายกระดับมาจาก Puzzle Bubble แบบเยอะเหมือนกัน ให้มันฉีกออกไปเป็นแนวของมันเองอย่างนี้ แล้วเมื่อไหร่มันจะให้เราเล่นสักทีเนี่ย tutorial อยู่ได้ โอเค เดี๋ยวเราจัดการกับมาริสานะ
さて。
คือมาริสานี่จัดการกวาดลานวัดอยู่ ถือไม้กวาดมาด้วยมันกวาดลานวัดใช่ไหมคนนี้
あんたには負けたくないわね。
คือ
白麗の巫女。
เขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็นเจนเนียของวัดอะเจนเนียแปลว่าอะไร มาสู้แล้ว นี่เป็นไง เฮ้ยเก็บดนตรีเก็บดนตรีนี่ เอายิงผิดสีแล้วเอา นี่เป็นไง เฮ้ยเดี๋ยว มันมีเพลงว่ะ รู้ไหมว่าสตรีมเมอร์กลัวอะไรที่สุดเกี่ยวกับเพลง ที่กลัวเกี่ยวกับเพลงก็คือกลัวติดลิขสิทธิ์เพื่อนๆ ตึงตึง ตึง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  กลัวติดลิขสิทธิ์นะเนี่ย มันจะติดลิขสิทธิ์ไหม ตึงตึงตึง ชิบหายแล้วถ้าติดลิขสิทธิ์นี่ทำไงเนี่ย channel โดนแบน กูจะโทรไปด่ามึง Nintendo เดี๋ยวก่อน เอ้ยโทรไปด่า TAITO ดิ นี่เป็นไง เมื่อไหร่จะได้หมดตื่นรู้สักที อ๋อมันสามารถที่จะเรียกลูกโป่งออกมาได้ คือกดสามเหลี่ยมมันเร่งลูกโป่งออกมาได้ด้วยเหรอ เออนี่ เอ้ย โอ้โหพลังตื่นรู้มาแล้ว นี่เป็นไง เป็นไงโหดไหม
一気に決めるわ。
ไปเลยสีเหลือง ต้องอย่างนี้ มา คือเราสามารถดึงลูกโป่งออกมายิงได้ ตัวภาคนี้เป็นภาคที่แปลกมากอ่ะ เฮ้ยหนุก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 ภาคนี้ระบบมันแปลกกว่าที่เคยเล่นเพื่อนๆ เฮ้ยนี่พลังตื่นรู้มาแล้ว เออเป็นไง ทำไมมันนับถอยหลังวะอ๋อมันนับถอยหลังเพราะเรายังไม่ยอมยิงมันสักที เฮ้ยระวัง เฮ้ย ใช้ท่าไม่ตายเลย
一気に決めるわ。
โอ้ ได้500กว่าคะแนนเพื่อนๆ
やってみる？
<laughs> โอ้ยอันนี้ด่านแรกมันยังง่ายๆอยู่แต่พี่เข้มว่า เกมนี้มันระบบมันต่างจาก Puzzle Bubble น่ะด่านหลังๆมันจะต้องมีอะไรที่ยากกว่านี้ โอเคพี่เข้มจัดการมาริสาได้แล้วนะ Super Rookie โหได้ตำแหน่ง Super Rookie มา ตำแหน่งชื่อบาทเหลือเกิน อยากเห็นพี่เข้มเล่นนรกเขียว เขียวนรกเหรอ โอ้ยนี่มันเดินได้ด้วย โอ้ยตัวละครมันเดินได้ด้วย โอ้ยดีอ่ะ เกมนี้สนุกดีอ่ะว่ามันมีเปลี่ยนความยากความง่ายได้ด้วยเหรอ มี easy กับ normal ใช่ไหม เราเลือก normal อยู่แล้วหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ แล้วมันเซฟยังไงอ่ะ มันออก เดี๋ยวออกมาก่อน เฮ้ยเกมนี้สนุกดีนะ แต่ว่ามันเป็นแบบ <laughs> มันมีเพลง มันมีเพลง มันจะทำให้channel เราปลิวหรือเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเล่นหลายๆเกมหน่อยแล้วล่ะ <laughs>